เชอว่าแต่ครูวันเพ็ญเนี่ยเขามาเป็นครูประจำชั้นเชอนานยังทำไมพี่ไม่เคยเจอเลยอะ
เพิ่งมาได้ก่อนหยุดโควิดนี่เองค่ะ เชอเคยเจอครูเขาแค่ครั้งเดียว แต่ครูวันเพ็ญเนี่ยเขาใจดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ห้องเชอเขาอิจฉามากเลยค่ะ
จะว่าไปเนี่ยนะคะ พี่ก็เหมาะกับการเป็นครูนะคะ เพราะว่าสวยใสใจดีแล้วก็รักเด็ก
แล้วพี่จะมาเป็นแม่บ้านทำไม
เอา ก็ถ้าพี่ไปเป็นครูเนี่ย พี่กลัวว่าความสวยของพี่เนี่ย จะทำให้เด็กไม่มีสมาธิในการเรียนไงคะน้องซัน ทำไมต้องเฮ้ย
เชอว่าแต่ครูวันเพ็ญเนี่ยทำไมเขายังไม่มาอีกเขาหลงทางปะเนี่ย
ตะเอ
นี่บ้านน้องเฌอหรือเปล่าคะ ครูวันเพ็ญมาหาแล้วค่ะ
ครูวันเพ็ญ
สวัสดีค่ะน้องเฌอ
สวัสดีค่ะครูวันเพ็ญเชิญก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองของน้องเฌอใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นแม่บ้าน น้องซัน
อ่ะ ครูวันเพ็ญสวัสดีครับ ผมซันนะครับ พี่ชายของเฌอเองครับ
สวัสดีค่ะ
เฌอมานี่เลย เฌอพูดได้ไงว่าครูวันเพ็ญน่ารักเนี่ย
ตัวจริงไม่น่ารักเหรอคะ
คือแบบเนี้ยไม่เรียกว่าน่ารักครับ เรียกว่าน่ารักมากดีกว่าครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ค่ะ
เชิญกันค่ะ คนอย่างนี้เนี่ย
น้องเฌอคิดถึงพี่เสือไหมครับ พี่เสือเนี่ยคิดถึงน้องเฌอ มากเลย
ครูวันเพ็ญนิดดูเข้ากับน้องเฌอได้ดีมากเลยนะคะ
ใช่
ดูเหมาะกับเป็นครูประถมอะ เนาะ
ใช่
มองเขาขนาดเนี้ย คิดจะจีบเขาละสิ
เบาๆดิพี่ เดี๋ยวไก่ก็ตื่นหรอก
พูดยังกับเป็นหมาป่าจะขย้ำไก่งั้นแหละ
สวัสดีครับคุณครูวันเพ็ญ ผมชื่อวินนะครับ เป็นพี่ชายเฌอเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมาป่ามัวแต่ช้า หมาบ้าคาบไปกินแล้วน่ะ
คุณครูวันเพ็ญครับ ข้างนอกมันร้อนมากเนี่ย เชิญเข้าไปนั่งในบ้านดีกว่านะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะพี่วิน เมื่อกี้พี่เป็นคนบอกเองว่าให้นั่งข้างนอก พี่จะทำงานข้างใน
เฮ้ยซัน หูฝาดหรือเปล่า ซันไม่น่ารักหรือเปล่าเนี่ยฮะ ให้คุณครูมานั่งข้างนอกร้อนแบบนี้เนี่ย โอ้โห น่าเกลียด เชิญเลยครับคุณครู
ค่ะ
เชิญครับ ทางนี้ครับ
โอ้ย
พี่วิน เห็นครูเขาน่ารักหน่อยนี่พลิกจากฝ่ามือเป็นหลังเท้าเลยนะ ประคำเคียว
มาพบน้องเฌอและพี่ๆได้ในสุภาพบุรุษสุดซอย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วัน สามสิบเอ็ด จะได้ไม่พลาดละครดี ซิทคอมสนุก รายการโดนใจ และต้องติดตามกันให้ได้เลยนะคะ ว่าน้องเฌอจะไปป่วนอะไรพี่ๆอีก อย่าพลาดเด้อ